Mr. Green, welcome to my channel, Hot News.
การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U20 ไทยชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-2 เซต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาสาวไทยที่ได้โชว์ฟอร์มปังโดยในวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอายุต่ำกว่า 20 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 21 21 ST Asian Women SU20 Volleyball Championship 2022 ณ กรุงนูซุลตันประเทศคาซัคสถานวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 รอบชิงอันดับที่ 3 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งสองทีมพบกันมาในการแข่งขันรอบแรก โดยเกาหลีใต้เป็นฝ่ายเอาชนะทีมไทยไป 3-2 เซต 25-19 25-15 26 24 24 26 15-12 ผลการแข่งขันในนัดนี้ทั้งสองทีมเล่นได้อย่างสูสีจนต้องตัดสินด้วยเซตสุดท้าย ซึ่งเป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไป 3-2 เซต 25 23 12 25 26 24 20 25 16-14 ทีมชาติไทยจบการแข่งขันด้วยอันดับที่ 3 เป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันหลังจากที่ทำได้เมื่อปี 2016 และ 2019 ทีมสาวไทยจะเดินทางออกจากนูซุลตันด้วยสายการบินแอร์อัตานาเที่ยวบินที่ KC 996 ในวันที่ 13 กรกฎาคมเวลา 20.30 ตามเวลาท้องถิ่นสู่เมืองอัลมาตีเวลา 22.10 ตามเวลาท้องถิ่น และเดินทางต่อด้วยสายการบินแอร์อัสตานาเที่ยวบินที่ KC 563 ถึงท่าอากาศยานภูเก็ตในวันที่ 14 กรกฎาคมเวลา 9:05 น.ตามเวลาในประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลจาก Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.